ยาใสนะครับ และญาติๆ นะครับ ลูกๆ หลานๆ นะครับ ช่วยดูแลแขกในการเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรให้ทั่วถึงด้วยนะครับ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ ขอเรียนเชิญนะครับ และขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าวัดโพธิยารามทองคง เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลหนึ่งรูปด้วยครับ ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ และขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าวัดโพธิยารามทองคง เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลหนึ่งรูปด้วยครับ อันดับต่อไปนะครับ รัตนาพระคุณเจ้าวัดโพธิยารามทองคง เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลหนึ่งรูปด้วยครับ ครัวสุขศรีเจริญนะครับ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลด้วยครับ และขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าวัดโพธิยารามทองคงนะครับ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลหนึ่งรูปด้วยครับ เชิญเลยครับ และขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าวัดโพธิยารามทองคง เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลหนึ่งรูปด้วยครับ และก่อนจะถึงการทอดผ้าอันดับสุดท้าย ซึ่งเป็นไตรประธานในพิธีนะครับ ทางคณะเจ้าภาพนะครับ ก็ขอกล่าวประวัติของคุณแม่วันนีพุ่มจันทร์ทอสังเขปนะครับ